Leon, it's been 6 hours since our last transmission. I was starting to get worried.
Don't you mean lonely? Anyway, I started to feel dizzy, and then I guess I must have lost consciousness.
Lost consciousness? Maybe that has some connection to what the village chief was talking about.
Can't say. But I'm all right now. I'm gonna continue my mission.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับเข้าสู่รายการ Running into the Game World วิ่งสู่โลกของเกมนะฮะ เราก็อยู่ในเกม Resident Evil 4 นั่นเองนะฮะ หลังก็ตะกี้นะฮะ ลีออนได้ติดเชื้อแล้วนะฮะ ลาสพากัสหรือว่าพาราไซเหรอ แม่งมี2ชื่อนะช่างมันเถอะ นะ โอเค เมื่อกี้ผมเพิ่งแก้ปัญหา เรื่องปุ่มนิดหน่อยนะฮะเมื่อกี้Resident Evil 6 เนี่ยผมว่ามีคนเล่นหลายคนแล้ว แม่งมีปัญหาหลายอย่างเหลือเกินนะฮะผมก็เอามาเล่นแล้วเหมือนกันนะฮะเพิ่งได้มานะฮะ พอเล่นเสร็จ เย็ดเคแม่งบั๊กไอ้ห่าลีออนหัวทะลุเลย <laughs> ก็แล้วเดี๋ยวรอแก้ปัญหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคือปัญหาเนี้ยเขาบอกว่าเป็นกันเยอะนะฮะ ยังหาวิธีแก้ไม่ได้ 100% นะฮะอาจจะยังแก้ได้ครับประมาณ 50 หรือ 40% แค่นั้นเองนะฮะ โอเคถ้าแก้ได้แล้วเดี๋ยวจะแคสนะครับ ไปเถอะนะฮะ มาถึงจุดนี้แล้ว ลีออนก็ได้ ปืนแบบยิงแบบ พาราเชอร์มาแล้วฮะได้พาราเชอร์มา ถึงตรงนี้นะฮะ โอ้ไอสัตว์ เฮ้ยเฮีย พ่อเป็นชาวล็อกเหรอเฮีย เขย่าหัวเลย เหยียดเค อันนี้ก็คือ ลาสพากัสนะครับเชื้อลาสพากัสนั่นเอง พวกมึงมันไม่ใช่ซอมบี้แล้วเนี่ย ซอมบี้ที่กูเคยเห็นแม่งไม่ขนาดเนี้ยจริงๆนะฮะ ซอมบี้เฮียอะไรถือมีดถือดาบ มึงจะไปฟันกับใครวะ เยสศาสตร์ มานี่อีหนู ยุบปัง ระเบิดแฟลชสามารถ สยบมันได้นะฮะ ไปเลยอ่ะ Let's move โอเค นี่กูจะแดกไมค์อยู่แล้วเนี่ยโอ้โห คือตอนเนี้ยไมค์แม่งมีปัญหานะครับ คือผมอยากได้ไมค์ติดหูฟังใหม่มากแต่ช่วงนี้งบไม่มีนะฮะ สั่งซื้อเกมไปหมดแล้วนะครับหมดตูด อีกกล่องก่อน กูยิงไม่โดนโซ่นะ กูยิงโดนกล่องแม่งก็ล่วงละ เยสซอส เทพศาสตร์ลีออน เฮ้ยคุย กูเรียกมาหาพ่อง ตาย เดสมอลเล่ อ่ะ เก็บของให้เรียบร้อย Yes sir rifle เหมือนได้แจ็คพอตอะ หวังว่าเกมแม่งคงไม่หลุดอีกนะเพราะว่าตอนที่ผมกดชิปอะ เนี่ยกดชิปแม่งไอ้นี่ว่ะ ยังไงวะ มันกดย้ำๆแล้วมันหลุดนะครับแล้วเราก็ต้องกดย้ำๆเพราะชิปมันเท่ากับเลขหนึ่งของจอยนะฮะ ผมเล่นจอยเอ้ยผมเล่นคีย์บอร์ดนะครับ ยิง เยี่ยมแต่ยังไปไม่ได้นะต้องไปปิดน้ำก่อน <laughs> เห็นพี่คิวบอกว่าลีออนแม่ง น่าจะเดินทะลุผมก็ว่างั้นแหละ <laughs> ก็ว่างั้นแหละ แม่ง เหลือเชื่อ จริงๆ แบบเป็นกูนี่กูเดินทะลุไปแล้ว นะ ลีออนไม่ใช่พวกทะลุครับ ทะลุถุงยางมาเกิดนะฮะ พวกนี้นี่แม่งนิสัยไม่ดี <laughs> แล้วน้ำมันก็เปลี่ยนทิศทางครับ หมุนไปอ่ะ เฟืองหมุน เปิม โอเค น้ำแม่งก็เบาลง เข้าป่า เข้าป่ากันเถอะ สัตว์ป่ายิ่งใหญ่ ต้นไม้ลมเย็น ร้องไงวะ เฮ้ย ไม่งออีกแล้ว เฮีย มาเยอะแยะสัตว์ เอ้ยชิค เยี่ยม พวกเกียนทั้งหลายเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่ไหวว่ะ ต้าน เป่า รีโหลดดิ้งชึก เอ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะ เดี๋ยวใจเย็นๆพวกลุงใจเย็นๆดิ พวกมึงยังไงกันเนี่ยฮะ กูไม่ไหวนะเฮ้ย เออเออเอ้ย อย่าทำข้า อายร้อน เหี้ยเหลืองเลยโง่ มึงยังไงวะสัตว์ โอ้แจ็คพอต โอ้ no มึงน่าจะมาสักหลายๆตัวนะกูจะได้คุ้มระเบิดสักหน่อย กูเหลืองเลยเนี่ย เย็ดเค ทำกันได้ ไป ไปไป ลีออนแบบไม่ใส่แจ็คเก็ตเลยแม่งอย่างบึกอะ แต่คิดบึกกว่าว่ะ นี่แล้วก็ไปเปิดประตูนะครับเปิดประตู ไปช่วยอีลิงกัน <laughs> อีนี่อีกฮะ พอไอสัตว์ กูเซ็ง ไปฮะ แฮนนิแกนนี่รู้จักกับลีออนมาตอนภาค4เลยนะฮะ แนะนำตัว แล้วเขาก็ช่วยลีออนในภาคแอนิเมชันหรือว่าแล้วก็ในเกมด้วยนะครับ ในหนังและในเกมนั่นแหละคอยช่วยเหลือลีออน เฮ้ยเรือเมื่อกี้ที่กูขับปะวะทำไมไม่มาอยู่อย่างงี้วะ กูต้องไปสู้กับยักษ์อีกใช่ไหม ใช่ไหม ตรงนี้มีของให้เก็บนี่มั้ยรู้สึกว่ายังไม่เก็บ น่าแฟบ Let's move ครับอะไรให้เรียบร้อยครับ แม่งวางกระสุนล่อตากูไอสัตว์แล้วแม่งเสือกไม่ขาย
What a selection. What are you buying?
จะวางไว้ทำมะเขือ อะไรวะฮะ
What are you selling?
โอ้โห อ๋อ Thank you
What are you buying?
โอ้ย handgun นะกูไม่ใช้แล้ว ยายังซื้อไม่ได้ว่ะ First and Spray อัพปืนดีกว่านะ
What are you buying?
Shotgun ใช้ฮะ shotgun reload speed ใช้ Camping City โอเคใช้ พอแล้วสัตว์ ไรเฟิล เยี่ยมใช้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 
Thank you.
แค่นี้แหละ กูยิงมึงทิ้งดีไหมเนี่ย ไม่ครับเราทำไม่ลง ไป จับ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  จึบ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 กูคว้าน shotgun เลยดีกว่า กูต้องรับบทกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ ลีออนผู้ทะลุถุงยาง ผู้ทะลุถุงยางมาเกิด ราชรถมาเกยเลยนะเนี่ย เงินเยี่ยม ยังไม่เจอเลยเธอโอ้โห ลุงลังไม่หมด กระเป๋ากูก็มีแค่นี้นะฮะ แค่นี้เอง หมายถึงขนาด แค่นี้ ไม่มีอะไรมาก ไม่เหลือไว้สักหน่อยนะ มึงเดินช้าจุงเบย เฮ้ยเหี้ยโอ้ อะไรวะ เฮ้ย อ๋อชิบหาย เปิดเข้าไปเปิดออกไป ขอดึงมาแล้วครับนั่นคือใครครับ โอ้ กัปปิโอกัปปิโอกัปปิโอ กัปปิโอดึงออกมา โอ้เชี่ย แย่แล้วล่ะ เยสตา เยส โอ้ย ปากเหม็นปากเหม็น มึงจะเรียกมาฆ่ากูใช่ไหมเนี่ยควายมากๆนะฮะคุมมันไม่ได้มึงยังจะเรียกมาอีก ตายห่าหมด เฮียแล้ว งบ จะฉากกันแล้วครับ ถ้าไม่รู้จักกันมึงควรไม่ควรทำแบบเนี้ยกลิ่นปากมึงแรงมาก เฮ้ยเราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหมเนี่ยภาคห้ามึง กูเจอลูกชายมึง เอ้า อย่าเพิ่งดิ มึงจะรีบหยิบไปไหนอะโหโอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเราไม่ทัน เหยียดแค่ เดี๋ยว โดนี่แม่งเลย ใจเย็นๆดิโอ้โหแม่งข้างมาจากไหนวะ ใครให้มึงดบไอ้วะเนี่ยเฮ้ยไอ้สัตว์ยิงไม่โดนเย็ดแค่ อ๋อหอยกาก มาแล้ว หน้ากูเลยนะฮะ เฮ้ยเชี่ย มาแล้ว เจ้านี่ก็คือสุนัขแทนคุณที่เราช่วยไว้นั่นเองนะฮะใน part ที่1เอ้ย ตั้งชื่อมันว่าไอ้เป๋งไอ้เป๋งล่อมันไปโลกไอ้เป๋ง ชิกเป๋งก็โอ้โหย โอ้ยชิกเป๋งล่อมันไปก่อนนะ เอ้ยยิงโดนหัวนม โดนหัวนมมัน หันมานี่อีหนู เอ้ยมึงอ่ะ เยี่ยม โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วขนาดใหญ่ แล้วก็ขึ้นไปชึกชึก ชึกชึก ตาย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  ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้โต ไอ้โล เชียแล้วไงเชียแล้ว เกือบแล้ว โอ้ เฮ้ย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 เรือกระโดดชิบหาย ใจเย็นๆลุงใจเย็นๆใจเย็นลูกใจเย็นๆใจเย็นลูกอ้ายอย่าเตะพ่อที่ลูก พ่อจะแดกมาอยู่แล้วไอ้เป๋งหายไปไหนวะ ชิบเป๋งละไอ้เหี้ยตามไอ้เป๋งไปนู่นนู่นลูกหมอกูบอส อ้ายเหี้ยเราไม่ทันแล้ว ทัน ลีออนไม่ไหวอ่ะ มึงรีบหายาโดเลยดบยาก่อน เยี่ยมกิน herb มึงมี red herb ใช่ไหมไม่มี นี่ red herb อยู่นี่ มาเอา เฮ้ย red herb ไอสัตว์ชีวามงจะมันไล่แล้วไอสัตว์ เยี่ยมโง่ เฮ้ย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  ใจเย็นๆสิลูก ไอ้เป๋งมึงช่วยกูทำอาหารแดกหน่อยได้ไหมอ่ะแม่งเอ้ยหิน เป๋ง ล่อไปลูก ล่อ สล็อตอาย ตานี้ กูขอยิง จ้า ตาย เอื้อเอ้ย คำรามเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ เออ ฤทธิ์ของ TMP นี่ ไม่ทำให้กูผิดหวัง เปิดแล้วประตูชัยนะ เปลี่ยนกระสุนก่อน ชิปเป่งหายไปแล้วครับ มันได้ทำหน้าที่ของมันไปแล้ว หรืออาจจะเป็นวิญญาณของหมาตัวนั้นก็เป็นได้ ขอเชิญคุณลีจิตสัมผัสค่ะ ต่อไปนะครับเราก็ต้องไปช่วยอีลิงนะฮะ อีหน้าลิง มีอะไรให้กู drop อีกไหมเนี่ยไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยมันต้องมีดิอ๋อขามึงเกะกะว่ะ เฮ้ยนี่ จะรอมันนานแค่ไหน เอาไว้เพิ่ม limit เลือด มีก็ไม่มีแล้วไปเถอะ เอาขามึงเนี่ย ให้กูยิงซ้ำดีไหมเนี่ยโอ้โห ไป ไอ้เป่งแม่งกลายพันธุ์เดี๋ยวแม่งมาอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้มีงูปะวะ ไม่มีโอ้ยโอ้ยคุณนึกว่ามีไอ้สัส เดี๋ยวประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ครับตรงนี้ต้องเฉียนสองที เจองูแล้วชิบหาย ไอ้เป่งก็ไม่ได้มาช่วยเราแล้วนะตรงนี้จะเจอหมา ไอ้นี่กระสุนไว้ก่อนเจิบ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  แมปแมป โอเค เตรียมเจาะกะโหลกมันนะ ซูม กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมึงไม่ต้องยืนยืนนิ่ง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  นาน เรียกพักเรียกพวกแน่หมาหมูไอ้หมาหมูไอ้สัตว์ ตาย ตายยัง มึงไม่ใช่ กูนึกว่ามึงเป็นไดฮาร์ด แกงง่ายตายยากตายยังวะ อย่าบอกนะมึงมีอีกเนี่ย โอเค ไปครับ เอานี่มาครับ ใช้นิ้ว รอเข้ามาในโบสถ์แล้วฮะ ไป มึงแท่งบูชาอะไรสักอย่างหนึ่ง เก็บของก่อนตรงนี้มีของ เจอตัวเล่นของใส่กันฉันจึงงงและฉันจึงบ้า จับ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 แฟบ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  จับแฟบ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 จับควย โอเค ฮึ ถ้าไฟไม่ดูดมึงนี่ <laughs> มีของเยอะวะ มีดิ เยี่ยม ตรงนี้แหละ ระเบิดไฟครับ ระเบิดเพลิง เพลิงกระมนาด เราก็ต้องแก้ปริศนากันตรงนี้นะฮะ รู้เป็นบางอัน สังเกตลักษณะของมันเอา อาศัย แดงก็ต้อง งึมงึมงึม นี่ใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะ เยี่ยม ใช่เลย ใช่เลย มันต้องอย่างนี้สิ ลีออน เอส เคนเนดี โอเค ไป พอเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเจอ
Ashley.
Don't come!
ออกไป ออกไปนะ
Hey, take it easy.
เฮ้ย ฉันมาช่วยเธอ
No! Get away!
ไม่ แกเป็นพวกมัน
Calm down.
อ๋อฉันเห็น
Everything's going to be just fine.
หวอเธอหมดแล้ว อย่านั่งอย่างนั้นอีกนะ
My name's Leon.
ฉันชื่อลีออน
I'm under the president's order to rescue you.
พ่อเธอส่งให้ฉันมาช่วยเธอ
What?
ไม่จริงอ่ะ
My father?
อ๋อ พ่อกูส่งมาใช่
That's right.
ถ้าเธอไม่กลับกับกู
And I have to get you out of here. Now come with me.
ถ้ามึง ไม่กลับกับกู กูจะไม่ได้ตังค์ ค่าจ้าง มึงก็โทรมาจังเลย เออ มึงไม่ต้องโทรมาอีกแล้วนะ เฮนิแกน
It's Leon. I've succeeded.
กูช่วยแอดลี่ได้แล้ว <coughs> กูไม่ได้ใช้จอยเว้ย แอดลี่ มึงอย่าทำให้กูไอ้นี่นะ วิตก นะฮะ คือมีอีเหี้ยนี่ติดตัวแม่งก็ จำตอนที่ ถ้าคุณจำตอนที่คุณเล่น Resident Evil 2 ได้นะ เล่นแคนเลดฟิลอะ อ้าว กำ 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 แมวก็ได้วะ แฟดอันเดียวครับ เอาไปทำไม เฮ้ย ออกไป ออกไป ติดการ์ด กินเฮิร์บ สำคัญกว่าครับ แน่นอนสุด <coughs> อาวุธเราครบมืออยู่แล้ว เก็บอะไรที่เรียบร้อย yes ตามมานี่แอดลี่ ตามมาน้องสาว เดี๋ยวพี่จะพาไปซ่อม ลีออน ฮึบ ขอส่องนิดนึง <laughs> ยิงทีนี่จิ๋มจิ๋มทลายเลยนะ มึงเป็นอะไรกับลีออนวะ ลีออน กูสังเกตมึงตั้งแต่ภาค2แล้ว ทำไมมึงชอบเดินทางกับผู้หญิงวะ แม่ง
I'll take the girl.
Who are you?
If you must know, my name is Osmund Saddler,
ไอ้นี่มันชื่อออสมูนซัต เลอร์นะครับเป็นบอส
master of this fine
ใหญ่สุดนะฮะ
religious community.
บอสตัวสุดท้ายเลยแหละ
What do you want?
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
ฉันได้ฉีมันประมาณว่ามันบอกว่า
No longer will the United States think they can police the world forever.
กูจะไม่พูดขัดมึง
So we kidnap the president's daughter in order to give her our power and then send her back.
No.
แอดลี่ก็โดนเหมือนกันนะครับ โดนฉีดไวรัสเข้าไป
Leon, I think they shot something in my neck.
ลีออน กูติดเชื้อ
What did you do to her?
อ๋อมึงทำเหี้ยอะไรแอดลี่อะ
We just planted her a little
ว่ามึงทำอะไรเธอ
gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father. <laughs>
เฮ้ยมึงไม่มีฟันนี่หว่าโหกูเพิ่งรู้
But before that, I thought I might bargain with the president for some donations.
แม่งไม่มีฟัน
Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
อ๋อลีออนสามารถแก้ปริศนาได้
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
โอ้ขอโทษนะฉันเล่นเกมนี้มา4-5 ปี แล้ว
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
มันไม่ใช่ประเด็น หรอกนะลีออน
When I was unconscious.
อ๋อ งั้นกูก็ต้องผ่านด่านสุดท้ายให้ได้
Oh, I truly hope you like our small but special contributions.
ใช่แล้ว ถ้าแกฆ่าฉันไม่ได้แกก็จะไม่จบเกมนี้อ่ะเข้าใจไหมอ่ะ
When the eggs hatch,
และ
you will become my puppet.
ถ้าแกจะฆ่าฉัน ต้องใช้อาวุธแรงๆมา
Involuntarily,
ยิง
you'll do as I say. I'll have total control over your minds.
กูเลิกพากแล้วกูพากมั่วมาเลย
Don't you think this is a revolutionary way to
พากจนแป๊กอ่ะ เฮ้ยมึงพูดกันเร็วๆดิ
promulgate one's faith?
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
ชิบหาย ลีออน วิ่ง ช็อกแช็ก กูเห็นแล้วโอ้สีขาวสีขาว
You okay?
เร็วๆแอดลี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวติดเลท
Leon, what's gonna happen to us?
ลีออนเกมนี้มันติดเลทมา
Don't worry.
4-5 ปีแล้ว
We got rid of this mess.
อ๋อเหรอ
We can get out of it.
งั้นกูก็จะส่องเกงในมึงต่อไป โอเคครับเดี๋ยว จบ chapter นี้นะฮะแล้วมาต่อกัน โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ